ล่าสุดนั้นนะคะในบรรดาการมนกรรมาธิการอะไรต่างๆของทางด้านความมั่นคงน้องโลมน้องอะไรต่างๆสารพัดเขาก็ได้เชิญนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปให้การให้ข้อมูลกับกรรมาธิการต่อกรณีที่มีอดีตตำรวจใหญ่เขาได้ออกมาแฉหนึ่ง สอง สาม สี่ขดนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณพี่เขายังไม่หยุดเลยนะคะตะเวนไปทุกรายการล่าสุดไปรายการน้องมดดำและล่าสุดของล่าสุดก็ไปรายการพี่ตะล่าสุดของล่าสุดก็ไปคือบอกได้เลยว่าไปรายการโทรทัศน์พัดลมกันทั่วหน้าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ รองบัญชาการเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพี่โจ๊กบิ๊กโจ๊กเนี่ยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีคิวที่จะไปตะเวนออกรายการขนาดรายการโทรทัศน์พัดลมเนี่ยเชิญไปออกบางทียังไม่ว่างเลยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ค่อยว่างและส่วนใหญ่เวลาไปรายการไหนก็จะสายเพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยว่างถึงขั้นที่ว่าตะเวนออกรายการทุกรายการทุกรายการเลยและเดี๋ยวรายการล่าสุดที่อาจจะต้องมาออกก็อาจจะเป็นรายการ TikTok ของดร.มัลลิกานะจ๊ะเดี๋ยวจะเชิญไปนะจ๊ะ นี่ก็ว่าจะเชิญสุรเชษฐ์หักพานเขาจะรับเชิญกูหรือเปล่าวะรายการเล็กๆ TikTok ช่องหนึ่งของดร.มัลลิกาจะเชิญสุรเชษฐ์หักพานนะคะมานั่งให้สัมภาษณ์โดยมัลลิกาสัมภาษณ์ซะหน่อยเอ๊ะแกจะรับเชิญไหมนะ อย่างไรก็ตามแต่สำหรับกรณีที่ท่านสุรเชษฐ์หักพานได้มีการออกมาแฉหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดและปรากฏว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือสูงสุดใหญ่สุดและก็เบอร์หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งตำรวจมีประมาณในประเทศนี้เกือบ สี่แสนคนท่านก็ได้รู้สึกร้อนอกร้อนใจต่อข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นนะคะท่านก็เห็นว่าเอ๊ะโอ้มีเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์เออท่านก็ได้กระตือรือร้นโอ้มีเรื่องที่เกี่ยวกับบ่อนการพนันเออใครรับสวยเออแล้วก็ตำรวจรับสวยเออเยอะแยะไปหมดท่านก็เลยนะคะได้มีการนะคะลุกขึ้นมาปฏิบัติการนะคะวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็หัวหน้าหน่วยงานต่างๆนะคะก็ได้ลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาแล้วนะคะได้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดำเนินคดีแล้วก็จับตำรวจรับสวยแล้วก็ลุกขึ้นมาดำเนินคดีนะคะจับนักการเมืองรับสวยลุกขึ้นมาดำเนินคดีแล้วก็ไล่ออกสสที่รับสวยลุกขึ้นมาดำเนินคดีจับกุมสสญาติสสที่เป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ตัวจริงลุกขึ้นมาแล้วก็ไล่ออกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็ลุกขึ้นมาจับอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงประชาชนชาวไทยใช่ไหมไม่ เอาแล้วเขาลุกขึ้นมาทำอะไรล่ะอ๋อเขาลุกขึ้นมาจับมือกันก็ประสานเสียงจากนั้นก็ไขว้มือจากนั้นก็เลยบอกว่าเราจะปราบไปด้วยกันเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันมีสแกมเมอร์ไม่มีเราเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเรารับปากนายกรัฐมนตรีจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเราจะต้องไปการปราบ <laughs> ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมทั้งหัวหน้าหน่วยราชการทั้งหมด ของประเทศนี้ของชาตินี้ได้ลุกขึ้นมาแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจแม้แต่น้อยเลยค่ะมิได้นิ่งนอนใจเลยค่ะ ลุกขึ้นมาจับกุมคนร้ายเออลุกขึ้นมาแล้วก็จับมือกันประสานมือเหมือนสามัคคีชุมนุมเสร็จแล้วก็บอกเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันแล้วปราบได้สักคนหนึ่งไหมได้จับไปหรือยังยังไม่ได้จับอ้าวแล้วที่จับนั่นน่ะจับมือกันจับมือกับใครอ่ะจับมือกับทุกองค์กรจับมือไปทำไมอ่ะจับมือทุกองค์กรเพื่อเราจะต้องมีการปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเออท่านคะทำไมเหรอดร.มัลลิกาสแกมเมอร์มันอยู่ตรงนั้นเขาชี้ไปตรงนั้นตรงนั้นแล้วยังไงดร.มัลลิกาจับได้หรือยังคะยังไม่ได้จับดร.มัลลิกาเอาอะไรที่จับอยู่จับมือประสานหน่วยงานกันแล้วทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงตกลงยังไงนะคะตกลงเหมือนกับประเทศไทยทำ เอ็ม โอ ยู กับเขมร ทำ เอ็ม โอ ยู กับเขมรยังไงนะคะกับประเทศไทยทำกับเขมรยังไงล่ะดร.มัลลิกาอ๋อประเทศไทยทำ เอ็ม โอ ยู กับเขมรเพื่อสันติภาพ อ้าว ท่านคะ ทำไมเหรอดร.มัลลิกา คือว่าเราต้องไปจับสแกมเมอร์ ไอ้พวกสแกมเมอร์พวกอะไรต่างๆเราจะต้องไปจับโจรจับผู้ร้ายที่หลอกลวงประชาชนชาวไทยเราจะต้องไปจับไอ้พวกเจ้าของบ่อนไอ้พวกรับส่วย แล้วยังไงล่ะดร.มัลลิกาแล้วท่านไปทำ เอ็ม โอ ยู กันใช่แล้วทำ เอ็ม โอ ยู แล้วไม่จับใช่ เดี๋ยวก็จะจับไงเดี๋ยวจับไม่ใช่ว่าทำ เอ็ม โอ ยู ไม่จับดร.มัลลิกาเดี๋ยวจะจับเออท่านคะทำไมล่ะดร.มัลลิกา คือว่า อี เอ็ม โอ ยู จับมือกันเนี่ยดิฉันเห็นมาหลายคนแล้วค่ะมันไม่เห็นประสบความสำเร็จอะไรสัก เอ็ม โอ ยู หนึ่งเลยค่ะเพราะฉะนั้นยังไงคะเพราะอย่างนั้นเนี่ยท่านเนี่ยลงมือปฏิบัติดีกว่าค่ะท่านลงมือปฏิบัติไปเลย ไม่ต้องจับมือใคร เฉพาะมือตำรวจเนี่ย เกือบสี่แสนนาย จับมือกันก็ลงมือปฏิบัติจับมันไปเลย ผลงานของตำรวจไม่ได้เกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู ค่ะ ผลงานของปปงก็ไม่ได้เกี่ยวกับการจับมือหน่วยงานใดค่ะ ผลงานของตำรวจสอบสวนกลางก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งใครค่ะ และผลงานของทางปปชก็เช่นเดียวกัน ผลงานของพวกท่านทั้งหมดซึ่งเป็นองค์กรที่มีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ผลงานของท่านขึ้นอยู่กับแข้งแล้วก็ขาของท่านรวมทั้งมันสมองของท่านและศักยภาพของพวกท่านทั้งปวงในการที่จะปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ ดังนั้น ดังนั้นอะไรดรดังนั้นท่านเลิกสักทีเถอะค่ะ เลิกอะไรอ่ะเลิกเกณฑ์พวกตำรวจแก่ๆท่านเลิกเกณฑ์พวกตำรวจแก่ๆรุ่นพี่ตำรวจเกษียณราชการไปแล้ว ไม่รู้ท่านเกณฑ์ออกมาทุกขูทุกขุมเลยไอ้คนที่ตำรวจแก่ยังไม่ตุยอ่ะท่านเกณฑ์ขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะมาจับมือกันแล้วก็มาด่าพลเอกบิ๊กโจ๊กมาด่าพลเอกบิ๊กโจ๊กบิ๊กจีอะไรต่างๆมาด่าคนนั้นคนนี้ ท่านคะบิ๊กโจ๊กปัจจุบันก็เหมือนกับประชาชนคนหนึ่งและบิ๊กโจ๊กปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเป็นคู่แข่งท่านในอดีตแล้วก็พลาดตำแหน่งไม่ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านก็ขึ้นนั่งแท่นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ไม่ได้หมายความว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่มันจะมีการวิพากษ์วิจารณ์วิจัยบิ๊กโจ๊กเป็นพลเมืองคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยดังนั้นถ้าเกิดสิ่งที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยพูดผิดท่านต้องจับบิ๊กโจ๊กและสิ่งที่บิ๊กโจ๊กได้ออกมาแฉแล้วปรากฏว่าสิ่งที่แฉนั้นเป็นเรื่องผิดท่านจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็จับบิ๊กโจ๊กแต่ถ้าเกิดท่านไม่จับบิ๊กโจ๊กแสดงว่า แสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องทั้งหมด ขณะเดียวกันกรณีที่บิ๊กโจ๊กและหลายๆบิ๊กเนี่ยลุกขึ้นมาพูดเนี่ยเขาก็เป็นพลเมืองคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านเนี่ยจะไปลุกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตำรวจแก่ตำรวจเก่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจปัจจุบัน มันไม่ได้เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรอกท่าน มันเกี่ยวกับว่าพวกท่านเนี่ยเกียร์ว่างไม่จับกุมอีพวกกระบวนการล้างผลาญหลอกลวงเอาเงินของคนแก่ในประเทศไทยเงินของประชาชนปีหนึ่งไม่รู้กี่แสนล้านบาทและขณะเดียวกันเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับการที่มันมีบรรดาพวกสแกมเมอร์หัวหน้าสแกมเมอร์หัวโจกสแกมเมอร์ไอ้พวกบริษัทห้างร้านและอดีตนักการเมืองรวมทั้งนักการเมืองปัจจุบันนั่งอยู่บนหัวกระบาลท่านเนี่ยปรากฏว่ามันเกี่ยวข้องกับไอ้พวกกระบวนการสแกมเมอร์มีแม้กระทั่งสสมีแม้กระทั่งรัฐมนตรีทีนี้ท่านก็จะปราบได้ยังไงเลยเมื่อไอ้ตัวเอตัวเอมันอยู่ข้างท่านทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ต่างหากที่ประชาชนมั่งไม่ไว้วางใจ เมื่อประชาชนเนี่ยไม่ไว้วางใจมันก็ฉันใดฉันนั้น มันไม่ได้หมายความว่าท่านปิดปากบิ๊กโจ๊กแล้วเสร็จแล้วพวกเราเนี่ยก็จะเชื่อท่าน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งถูกปิดปากแล้วประชาชนเนี่ยก็จะสรรเสริญเยินยอสำนักงานตำรวจแห่งชาติของท่าน วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรเกี่ยวข้องกับตัวคน สิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่คนอื่นมันก็พูด สิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่คนอื่นพูดสิ่งที่บิ๊กโจ๊กกล่าวก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยรับทราบพอสมควรแล้ว และสิ่งที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยมานั่งกระซวกกระซวกกระซวกไส้อยู่นั่นน่ะก็เป็นสิ่งที่นักข่าวเนี่ยนำเสนอไปอ่ะเป็นวรรคเป็นเวรแล้ว และนำเสนอไปก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะออกมาแถลงข่าวซะอีกเพียงแต่ว่ามันเป็นหนังเรื่องใหม่ที่เปิดโดยมีพระเอกก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กโจ๊กบิ๊กจันบิ๊กจีบิ๊กอะไรก็ตามแต่ที่ลุกขึ้นมาพูดไม่ได้สำคัญเท่ากับว่ามันเป็นจริงหรือไม่ ไม่ได้สำคัญเท่ากับว่ามันเป็นจริงหรือไม่ไม่ได้เกี่ยวกับองค์กร แม้แต่ตำรวจด้วยกันเองสารวัตรจ่าดาบมันก็รู้ว่าองค์กรของท่านมันฟอนเฟะขนาดไหนไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรดร.มัลลิกาชื่นชมสำนักงานตำรวจแห่งชาติและชื่นชมตำรวจน้ำดี ตำรวจ อี โอ ดี หรือตำรวจอะไรต่างๆปฏิบัติหน้าที่ชายแดนภาคใต้ภาคในต่างๆเขานี่ต้องแข้งขาดขาขาด มีระเบียบมีวินัยไปราชการต่างจังหวัดเสร็จแล้วต้องไปแข้งขาดขาขาดเยอะแยะกันไปหมดเต็มไปหมดตำรวจดีๆมีเยอะตำรวจมีอุดมการณ์มีมากตำรวจตระเวนชายแดนก็ไปนั่งรักษาประเทศชาติดินแดนอยู่ที่ชายแดนเขมรก็มี ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตัวอยู่ตรงนั้นก็มีแต่ตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรท่าน ตอนนี้สิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดและเป็นสิ่งที่คนอื่นพูดสิ่งที่นักข่าวนำเสนอมันเป็นสิ่งที่เขย่ารวมกองกันแล้วเนี่ยมันเป็นจริงตามนั้นหรือไม่เนี่ยคนไม่ได้สงสัยคนสงสัยว่าทำไมท่านไม่จับ เราไม่ได้สงสัย เราไม่ได้สงสัยว่าองค์กรตำรวจดีหรือไม่ องค์กรทุกองค์กรมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอย่างที่ท่านพูดเนี่ยถูกต้องแล้วบิ๊กต่าย แต่ขณะเดียวกันไม่ว่าท่านจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ก็ไม่มีใครเนี่ยรู้จักท่านมากไปกว่าตัวท่านค่ะบิ๊กต่ายแต่สิ่งที่ประชาชน และสื่อมวลชนและพวกเราทุกคนกำลังเฝ้าจับตามองไม่ใช่เกี่ยวกับว่าจะต้องไปนั่งแก้ต่างบิ๊กโจ๊ก เพราะสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดเป็นสิ่งที่ประชาชนรู้มาเป็นชาติแล้ว และขณะเดียวกันมันกำลังตอกย้ำเท่านั้นเอง ว่าเฮ้ย ทำไมจึงไม่มีการจับกุมถ้าสิ่งที่บิ๊กโจ๊กนั้นเนี่ยพูดเนี่ยมันผิดหมดเลยมันไม่ถูกต้อง บุคคลต่างๆที่ถูกพาดพิงเนี่ยจะต้องแจ้งความกล่าวหาบิ๊กโจ๊กเลยจะต้องแจ้งความจับกุมบิ๊กโจ๊กในข้อหาหมิ่นประมาทในข้อหาเอาข้อมูลเท็จไปออกพรบคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่ ขณะเดียวกันถามว่าแล้ววันนี้มีใครแจ้งความบิ๊กโจ๊กแล้วหรือยังยัง ทำไมล่ะเพราะสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดนั้นปรากฏว่าเป็นการวิจารณ์วิจัยบนข้อมูลพื้นฐาน ที่ประชาชนควรทราบและเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สื่อมวลชนก็ควรทราบ ดังนั้นประชาชนมีสิทธิ์ในการที่จะรับรู้ พิษภัยต่างๆที่มันอยู่ ในชีวิตประชาชน ชีวิตประชาชนถ้าเกิดว่าจะต้องมาผจญกับพวกแก๊งสแกมเมอร์ต้องมาผจญกับบรรดาพวก ขบวนการที่อยู่ บนอำนาจสูงสุดแม้กระทั่ง อยู่ในสำนักงานนายกรัฐมนตรีอยู่ในสำนักงานตำรวจอยู่ในสำนักงานความมั่นคงของประเทศชาติอยู่ในสำนักงานนั้นสำนักงานนี้แม้กระทั่งบางคนถึงบ้างถึงขั้น ไปเอา บุคคลซึ่งใกล้ชิด กับอีกคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์ดูดเงินประชาชนไปจะตั้งให้เป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็ตั้งแล้วด้วย ถ้าไม่มีสำนึกในการลาออก ก็อาจจะเป็นปัญหาต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปด้วยเอาเขาไปใกล้ศูนย์อำนาจ ท่านสังเกตไหมว่า บุคคลเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับขบวนการ กระทำความผิดกฎหมายเนี่ย มักจะเข้าไปอยู่ใกล้อำนาจอย่างมาก และทีนี้ประชาชนรวมทั้งบิ๊กโจ๊กตั้งประเด็นขึ้นมานั้นเนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่ประชาชนรับทราบจำนวนหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะแยกผิดแยกถูกไม่ได้ ประชาชนสามารถแยกได้ แยกได้ยิ่งกว่าอะไรก็คือสื่อมวลชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนเขากำลังเฝ้าจับตามองคือว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ท่านจะต้องรักษาองค์กรองค์กรของท่านเนี่ยหรือองค์กรอื่นๆเนี่ยรวมทั้งองค์กรทางการเมืองเนี่ย แม้กระทั่งองค์กรทางการเมืององค์กรสภาผู้แทนราษฎรองค์การเนี่ยนะคะองค์กรที่อยู่ในรัฐบาลองค์กรฝ่ายการเมือง เน่าแล้วก็ฟอนเฟะเยอะแยะก็มีเช่นเดียวกันจัดการได้บ้างจัดการไม่ได้บ้าง มันก็เฉกเช่นเดียวกันกับองค์กรสำนักงานตำรวจของท่านนั่นแหละนั่นก็คือมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่ทีนี้บังเอิญว่ามันมีคนไม่ดีเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ โดยที่ผิดกฎหมายทั้งปวงท่านจะดำเนินการอย่างไรอย่างเช่นหนึ่ง ตามข้อมูลที่บิ๊กโจ๊กได้มีการเปิดเผยมาท่านจะตั้งกรรมการเพื่อสอบเรื่องนี้อย่างไรทันทีทันใด ตามข้อมูลที่ประชาชนและสื่อมวลชนได้ลงมาท่านจะมีการตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้อย่างไรทันทีทันใดและตามข้อมูลที่คณะกรรมการทางด้านวินัยตำรวจซึ่งมีบิ๊กเลวัฒน์กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการสันติบาลซึ่งใหญ่มากนั่งอยู่เป็นอนุกรรมการประชุมทุกวันอังคารวันพุธเนี่ย ตรงจุดนั้นมีข้อมูลสรุปว่าตำรวจรับสวยมีเป็นสองร้อยคนและกำลังดำเนินตรงจุดนั้นท่านดำเนินการอย่างไร ตรงจุดนั้นท่านดำเนินการอย่างไรท่านทราบหรือไม่ ว่าองค์กรแต่ละองค์กรถ้าเกิดมีคนดีเนี่ย นะไปบริหารองค์กรเนี่ยมันจะทำให้ศักยภาพของสังคมมันดีขึ้นเมื่อท่านเป็นคนดีคนหนึ่งสมมติ ท่านก็จงจะต้องทำยังไงล่ะคะกับกรณีที่มันมีน้ำน้ำเสียอยู่ในองค์กรของท่าน ดังนั้นตรงนี้ต่างหากที่ประชาชนเฝ้าติดตามว่านโยบายของท่านจะดำเนินการอย่างไรไม่ใช่การลุกขึ้นมา แก้ต่างบิ๊กโจ๊กด้วยการระดมพลจับมือกับทุกฝ่ายแล้วบอกว่า เราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเราปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันท่านจงจับสแกมเมอร์ไม่ใช่ลุกขึ้นมาพูดว่าเราจะจับเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกัน ไอ้เรื่องที่ท่านท่องเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของท่านท่านไม่ท่องท่านก็ต้องปฏิบัติ ไม่ต้องท่องให้คนอื่นเขาเข้าใจเพราะเขาคนอื่นเขาเข้าใจมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตั้งแต่ตั้งกรมตำรวจขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่มีสมัยมีสารวัตรใหญ่อยู่ไกลปืนเที่ยงเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตำรวจต้องจับโจรแต่ปัญหาในเวลานี้เขาสงสัยกันว่าทำไมท่านจึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่จับโจร ต่อให้ไม่มีบิ๊กโจ๊กประชาชนก็สงสัยว่าทำไมท่านไม่จับโจร ต่อให้ไม่มีพวกคณะบริวารหวานเครือต่างๆของบิ๊กโจ๊กออกมาพูด ประชาชนก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าประมาณปีสองปีที่ท่านดำรงตำแหน่งทำไมโจรมันครองเมือง ทำไมท่านไม่จับโจร เพราะเผลอบางทีเนี่ยโจรไปยืนอยู่ข้างท่านไหมเขาสงสัยกันแบบนี้เขาสงสัยกันซึ่งอีฉันเป็น นักข่าวหรือว่าอีฉันเป็นพลเมืองเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีฉันก็สงสัยไม่น้อยไปกว่าที่บิ๊กโจ๊กและบิ๊กจีอะไรต่างๆเขาสงสัยไม่น้อยเลย แค่บิ๊กโจ๊กออกมาพูดสำทับเนี่ย แค่มันลึกเข้าไปอีกว่าชื่อใครแห่งหนตำบลใดองค์กรไหนแค่นั้นเอง แต่ขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าประชาชนกับสื่อมวลชนจะไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย นึกออกใช่ไหมคะนั่นแหละคือสิ่งที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องทำต้องปฏิบัติ วิธีการในการที่จะทำให้องค์กร ดีขึ้น ไม่ถูกวิจารณ์วิจัย ไปมากไปกว่านี้ไม่เละเทะไปกว่านี้ ดิฉันจะอยากจะกราบเรียนอดีตตำรวจ ที่เคยยิ่งใหญ่ด้วยยศด้วยบั้งด้วยแง่งพุ่งพุ่งพุ่งพรวดชวดช่วงชัชวาลมายุคหนึ่งสมัยหนึ่ง เวลาการเมืองเปลี่ยนผ่านท่านก็รุ่งเรือง พอก่อนการเมืองมันเปลี่ยนแปลงท่านก็ลุ่งลิ่งท่านพลตำรวจโทวินัยทองสอง เอกหรือโทก็ไม่รู้กูจำไม่ได้ละเห็นยืนแก่ๆหน้าค้ำๆหมองๆแล้วก็ลุกขึ้นมา ด่ากราดคนนั้นคนนี้ อันที่หนึ่งท่านไม่มีหน้าที่ ทำไมอ่ะท่านเกษียณราชการไปแล้ว แล้วอันที่สองอันที่สองตอนมีหน้าที่ทำไมท่านไม่ปฏิบัติ ทำไมท่านไม่ทำ ขณะเดียวกันอันที่สามอันที่สามท่านลุกขึ้นมาพูดเนี่ยพูดเพื่อปกป้ององค์กรหรือพูดเพื่อให้เรื่องต่างๆมันจะไม่ต้องสาวไปถึงใครต่อใครต่อใครต่อใครรวมทั้งท่าน เขาพูดแค่นี้แหละ ดิฉันไม่ได้หมายความว่าไปรับรู้มาว่าท่านไปทำอะไรไม่ดีนะคะแต่ เขาจะยิ่งสงสัยว่าท่านเนี่ยจะมาปกป้องอะไร ปกป้ององค์กรเขาทำกันอย่างนี้เหรอหรือปกป้ององค์กรเนี่ยหรือว่ากลัวว่ามันจะมีการลากไส้ยาวไปยาวไปแล้วถึงไหนถึงไหนแล้วก็ลื้อออกมาเป็นสิบปียี่สิบปี นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นโดยสรุปตำรวจที่เกษียณ ท่านไม่ต้องลุกขึ้นมาหรอกทำไมล่ะมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นที่อยู่ในตำแหน่งตอนสมัยที่ท่านอยู่ในตำแหน่งท่านไม่ทำหรอก ตอนสมัยที่ท่านเนี่ยเป็นใหญ่อยู่ในตำแหน่งทำไมไม่ทำล่ะ แล้ววันนี้ท่านเกษียณไปแล้วเข้าเซเว่นก็ไม่มีใครไหว้แล้วเนี่ยท่านจะเอาอำนาจอะไรไปทำล่ะ ท่านไม่ต้องลุกขึ้นมาพูดแล้ว และทีนี้อันที่สามก็คือ วิธีการที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องปกป้ององค์กรนั่นก็คือวิธีการเดียวกันกับที่เรวัต กลิ่นเกษรทำ นั่นคืออะไรนั่นคืออันที่หนึ่ง ลุกขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ลุกขึ้นมาพูดลุกขึ้นมาเป็นดาว ติ๊กต็อก แล้วก็พูดให้วิทยาทานต่อประชาชนให้ความรู้ต่อประชาชน ถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำท่านจงเป็น ผู้ซึ่งให้ข้อมูลตรวจสอบตรวจตาองค์กรของท่านโดยใช้คณะกรรมการอนุทางวินัย หรือว่าปปชหรือปปงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นการแก้ไขและปฏิรูปวงการตำรวจโดยการเปลี่ยนแปลงพรบตำรวจและให้มีคณะกรรมการสามารถตรวจสอบความเป็นวินัยของตำรวจอนุนี้เนี่ย ปัจจุบันถ้าเกิดใครไม่เคยรู้เนี่ย อนุนี้มันมีตำรวจแก่ตำรวจเก่านั่งอยู่ในนี้กว่าครึ่ง เพื่อสอบวินัยตำรวจคัดเอาตำรวจน้ำดีไปทำงาน แล้วปฏิบัติการเอาตำรวจน้ำชั่วเนี่ยออกไปเสียให้พ้นจากองค์กรเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าโจรจะได้ไม่ครองเมืองเพราะถ้าเกิดตำรวจน้ำชั่ว ไปบวกกันกับโจรที่ครองเมืองอยู่มันจะกลายว่า โจรจะได้ครองเมืองเพราะการส่งเสริมจากตำรวจน้ำชั่ว แต่ขณะเดียวกัน ถ้าเกิดมีตำรวจน้ำดี ได้รับยศได้รับบ้างได้รับแง่งบาลัยให้ขึ้นไปสู่จุดในการบริหารจัดการองค์การตำรวจ มันก็จะทำให้ ประเทศไทยสังคมไทย มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน การันตีจากอะไรการันตีจากการที่ว่าตำรวจน้ำดีย่อมไม่ส่งเสริมคนชั่วให้ครององค์กรและให้ครองเมืองและจะต้องมีการจับกุมคนชั่วคนชั่วเหล่านั้นเป็นใครคนชั่วที่ได้อำนาจถือว่ามันเป็นการกระทำที่ทำให้สังคมเนี่ยวิบัติชิบหาย ดังนั้นคนชั่วที่ได้อำนาจคือใครล่ะก็กูจะไปรู้ได้ไงก็อยู่ที่ตำรวจเนี่ยตำรวจต้องรู้สิ ถูกต้องไหมคะดังนั้นนี่ต่างหากที่ประชาชนคาดหวังจากตำรวจค่ะ ประชาชนไม่ได้สนใจกิจกรรมที่พวกท่าน ลุกขึ้นมาจับมือประสานงานการตีกลองฆ้องป่าว โดยที่ไม่ได้จับกุมใครแต่เสือกลุกขึ้นมา จับมือเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันมันเป็นอีเวนต์ท่าน มันเป็นอีเวนต์อีเวนต์ของพวกนักการเมืองชอบทำทำเพื่อแก้ปัญหาไปวันๆเพราะฉะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราจะลุกขึ้นมาทำอีเวนต์ประชาสัมพันธ์ตนเองให้พ้นจากข้อครหานั้นน่ะดิฉันคิดว่า ไม่สามารถที่จะทำให้คนน่ะลืม พฤติการอันที่ มีคนแฉได้ วิธีการที่จะกลบสิ่งที่เขาแฉเราได้เนี่ยนั่นก็คือท่านต้องปฏิบัติ การปฏิบัติคือการจับกุมจับแม่งไปเลยถ้าเกิดมันเป็นสสที่เป็นคนหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์จับแม่งไปเลยถ้าเกิดมันเป็นคนฟอกเงินจับแม่งไปเลยถ้าเกิดคนคนนั้นมันเป็นรัฐมนตรีก็ดีเป็นอะไรก็ดีที่ปรากฏว่าเอื้อประโยชน์ให้กับแก๊งสแกมเมอร์เส้นทางการเงินของเมียของเมียน้อยของกิ๊กของเมียหลวงของเมียของเมียของแม่ยาย เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ ท่านก็จับแม่งเลยนี่ต่างหากสิ่งที่ คนไทยและก็สื่อมวลชนไทยเขาจับตามองท่านเขาแค่ไม่ได้พูดตรงๆเขาเอาไม้ใส่ใต้คางท่านเพื่อให้ท่านพูด ว่าจะมีการมาตรการวางแผนจับกุมไอ้คนนั้นคนนี้เมื่อไหร่เขารู้อยู่แก่ใจว่าไอ้คนนั้นไอ้คนนี้มันคือใครเพราะตำรวจมีข้อมูลหมดแต่ปรากฏท่านกลับบอกว่าไอ้คนที่ให้ข้อมูลออกมา เป็นคนที่เก็บกดเป็นคนที่มาโจมตีสำนักงานทำลายองค์กรตำรวจท่านขาองค์กรตำรวจจะไม่สามารถมีใครทำลายได้ ถ้าหากองค์กรของท่านไม่มีคนปฏิบัติหน้าที่ โดยที่ผิดกฎหมาย